เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทยโลกอีสานดินแดนธงกุล่าห้องไห่ เกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรไทยมากกว่าสามสิบล้านคนหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นเกษตรกร มีทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำประมงและป่าไม้ การเป็นเกษตรกรไทยมีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมากครับ ทั้งปัญหาด้านราคาผลผลิตที่ตกต่ำ ปัญหาด้านต้นทุนการผลิตที่สูง ปัญหาด้านการผูกขาดจากกลุ่มทุนใหญ่ และอีกหนึ่งปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรเราพบเจออยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือปัญหาการขาดแคลนปัจจัยการผลิตโดยเฉพาะน้ำครับท่านประธาน จากข้อมูลที่กล่าวมาครับ หน่วยงานที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้พี่น้องเกษตรกร นั่นก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีกรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักที่มีภารกิจในการดูแลแก้ไขปัญหาดังกล่าว ประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบล้านไร่ครับ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ และเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตชลประทานเพียงแค่สามสิบสามล้านไร่ท่านประธานครับ ส่วนอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านไร่เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานครับ ท่านประธานครับ อาวุธหรือเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเดินเครื่องแก้ปัญหาเรื่องน้ำของหน่วยงานต่างๆนั่นก็คืองบประมาณครับท่านประธาน จากเอกสารรายละเอียดงบประมาณเล่มขาวคาดแดงที่ผมได้รับมาครับท่านประธานครับ เห็นได้ว่ากรมชลประทานได้รับงบประมาณทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เป็นรายจ่ายประจำ หกพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นงบลงทุนและงบอื่นๆนี่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทต้องขอชื่นชมกรมชลประทานครับที่มีงบลงทุนสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ แต่ผมมีข้อสังเกตฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลสองประการครับ ข้อแรกครับ กรมชลประทานได้รับการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โดยมีตัวชี้วัดคือ จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองท่านประธานครับ ของเขตชลประทาน ชลประทานอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านไร่ที่เหลืออยู่ ถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณยังยึดตามหลักการนี้ไปเรื่อยๆครับ กรมชลประทานต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับจึงจะขยายพื้นที่ชลประทานให้ครอบคลุมพื้นที่ที่เหลือครับท่านประธาน และในข้อสังเกตที่สองครับงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมีงบลงทุน เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นงบประมาณที่ใช้ไปกับการเพิ่มศักยภาพระบบกักเก็บน้ำ และระบบส่งน้ำเช่น สร้างเขื่อน ขุดลอกคลองสร้างอ่าง แต่ปัญหาใหญ่ที่เป็นปัญหาหลักอีกประการหนึ่งก็คือปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุนครับท่านประธาน ที่จะนำมาเติมเขื่อนเติมอ่างเติมคลองนี่แหละครับ เพราะพอถึงฤดูแล้ง น้ำต้นทุนในระบบมีน้อยจนแทบไม่เหลือ ยกตัวอย่างในภาคอีสานครับ มีแม่น้ำสำคัญอยู่สองสายคือแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี ทำหน้าที่กักเก็บน้ำและส่งน้ำผ่านลำน้ำสาขาต่างๆกระจายทั่วภาคอีสาน แต่ในฤดูแล้งครับแหล่งน้ำต้นทุนของแม่น้ำมูลแม่น้ำชี มักจะมีปัญหาขาดแคลนต้นทุนน้ำมาโดยตลอด โครงการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนทดแทนแหล่งเดิมจึงจำเป็นครับ เช่นโครงการผันน้ำโขงผ่านแม่น้ำเลยแม่น้ำชีแม่น้ำมูล เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางทรัพยากรน้ำให้ประเทศจึงเป็นเรื่องสำคัญ ในรายละเอียดงบประมาณที่รัฐบาลแจ้งในเล่มขาวคาดแดงครับท่านประธานมีการตั้งงบประมาณในการศึกษาผลกระทบ และออกแบบสำรวจโครงการโขงเลยชีมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นงบผูกพันจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท พี่น้องทุ่งกุลาบ้านผมเฝ้ารอครับ ความชัดเจนจากโครงการนี้ว่าจะสรุปอย่างไร หากโครงการนี้เกิดขึ้นจริงครับ แม่น้ำโขงไหลผ่านแม่น้ำชีมาถึงทุ่งกุลาร้อยเอ็ดบ้านผม ตอนเหนือของทุ่งกุลาครับมีลำน้ำเสียว หนองบ่อบรบืออยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม เป็นอ่างเก็บน้ำสามร้อยสามสิบสามล้านลูกบาศก์เมตร ผันน้ำจากน้ำชีใส่หนองบ่อบรบือ ปล่อยลงสู่ลำเสียวใหญ่ครับ ความยาวสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดสิบหกอำเภอ ปล่อยส่งลงสู่ทุ่งกุลาร้องไห้สองล้านไร่ท่านประธานครับ พี่น้องทุ่งกุลาจากร้องไห้ก็จะยิ้มสดใสทันทีครับ แต่โครงการนี้ท่านประธานมีทั้งผู้เห็นด้วยและผู้เห็นต่าง ผมจึงขอฝากเรื่องนี้เป็นข้อสังเกต ไปยังกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นเพื่อพิจารณางบประมาณให้กรุณาพิจารณาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับทั้งการสอบถามถึงความเป็นไปได้ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนผลดีผลเสียความคุ้มค่าของโครงการ รายละเอียดต่างๆรวมทั้งงบประมาณที่จำเป็นเอาให้ครบเลยครับ ท่านประธานครับ นอกจากกรมชลประทานแล้วมีอีกหนึ่งหน่วยงานครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ ภายนอกเขตชลประทานนั่นก็คือกรมทรัพยากรน้ำสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีหน้าที่ดูแลแหล่งน้ำนอกเขตชลประทานหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านไร่เนี่ยครับและเป็นและมีพื้นที่ชุ่มน้ำแหล่งน้ำชุมชนกว่า สามหมื่น แห่งเป็นห้วยหนองคลองบึงที่กระจายตัวอยู่นอกเขตชลประทานท่านประธานครับ และเมื่อผมเปิดดูเอกสารงบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำ ได้รับจัดสรรเพียง เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท เป็นงบรายจ่ายประจำ หนึ่งพัน ล้าน และงบลงทุนเพียง หกพันสองร้อย ล้านบาท ท่านประธานครับ งบประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้าน ที่ต้องดูแลแหล่งน้ำน้ำนอกเขตชลประทาน พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านไร่ งบประมาณแค่นี้ผมไม่มั่นใจว่ากรมทรัพยากรน้ำจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้หรือไม่ ท่านประธานครับฝากอีกหนึ่งประเด็น พื้นที่ชุ่มน้ำและแหล่งน้ำชุมชนกว่า สามหมื่น แห่ง สามารถพัฒนาเป็นแหล่งน้ำต้นทุนได้เหมือนกันครับ ทั้งหมดล้วนอยู่ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพัน กว่าแห่ง เขามีความรู้ความสามารถความเข้าใจครับ แต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และยังขาดแคลนงบประมาณในการแก้ปัญหา การกระจายอำนาจกระจายงบประมาณจึงเป็นอีกแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรี สามารถทำได้ตามมาตราหกวรรคสอง ของพรบทรัพยากรน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บัญญัติไว้ว่า นายกรัฐมนตรีอาจประกาศในราชกิจจานุเบกษา กำหนดให้หน่วยงานของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดเป็นผู้รับผิดชอบ ควบคุมดูแล และบำรุงรักษาทรัพยากรน้ำสาธารณะแห่งใดก็ได้ อำนาจอยู่ที่ท่านนายกครับกระจายอำนาจกระจายหน้าที่ กระจายงบประมาณ สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมอยากให้พรรคร่วมรัฐบาล ย้อนดูนโยบายที่ท่านเคยหาเสียงไว้ครับ ต่างพรรคต่างชิงความได้เปรียบนำเสนอนโยบายโดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวกับภาคเกษตรกร เกือบทุกพรรคครับ พอท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกลับถูกตัด หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องน้ำมีงบประมาณไม่เพียงพอ อย่าให้นโยบายที่รัฐบาลแถลงว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ของรัฐบาลเป็นแค่เพียงวาทกรรมครับท่านประธาน ท้ายที่สุดครับ ไม่มีใครอยากจากบ้านมาเสี่ยงโชคแบบนี้หรอกครับท่านประธานในสไลด์ ที่ต้องมาเพราะไม่มีงานไม่มีน้ำทำเกษตรไม่ได้ หากมีน้ำทำเกษตรได้งานก็มีครับโดยความเคารพครับท่านประธานครับ